นี่ชัดเจน
ผมมาแล้ว
เอาจม
แต่แล้วเดี๋ยว
โอ้โหเย็ดแม่
กล้องหายก็ช่วยอีก
แล้วใครเก็บไปนี่
เฮ้ยกล่องแพงนะ
เฮ้ย
ผมไม่ได้เก็บนะ
โยนมาดิเพชร
ได้กล่องสตาร์วอลอีกแล้ว
โคตรกากเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กล่องหายไปไหนอีกระยำขอหน่อยครับ
เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เนี่ยมาแล้ว
อะไรอ่ะมันมีดอกหอยโข่งอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยกล่องหายไปไหนเนี่ยเร็วดี
โคตรกาก
อยู่ที่ผมสองกล่อง
ไหนเต้ได้กล่องอะไรดูดิ
ผมได้กล่องสตาร์วอล
ไอ้นี่ดูดไปอีกแล้ว
ไปดูดีกว่า
เราได้กล่องอะไรมาบ้างอ่ะ
เฮ้ยผมมีอยู่ที่ผมสองกล่องเองนะ
ดูแล้วกล่องนี้เดี๋ยวหาผมโดนเนี่ย
เจไดอะกล่องแพงนะ
ไปแล้วกู
ผมได้สองกล่อง
นอนรอแล้วกัน
อ่าหายไหนกล่องอ่ะ
ผมทิ้งให้ไปกล่องหนึ่งแล้ว
ได้มาสามเนี่ยรอบนี้ผมได้มีผมมีสามกล่อง
นี่เต้
กล่องอะไร
ผมทิ้งไปแล้วนะ
ผมได้สองกล่องอยู่ที่ผมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเดียว
หายกล่องดิ
เฮ้ยอันนี้กล่องแพงรุด กล่องนี้แพง
โอ้โห epic สามเด็ดนะเจ๊ง
อะไรมึงได้กล่องเจไดด้วยควาย
อุ้ย ไอ้ดัก
เฮ้ย
โคมเฮ้ยโคมเฮ้ย ดากอนด้วยเดทักชั่น
เอ้ยโคมเหรอ
แล้วกล่องโคงโคไปไหนวะ
โคมเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเก็บไปวะไอ้กล่องอะ
อยู่ที่ผม
เย็ดแม่เ
เปลี่ยนนะ
อ
ด็ก
อยู่ที่
ยู่นี่สองกล่องเลยดิ
หมัดหน้าให้ไหลสัตว์
เดี๋ยวรถอยู่ที่ผมมันนี่มาก่อนถ่ายรูปกัน
นี่นี่โยนไป เอาไว้นี่นี่กล่อง
นี่ของโคมไม่มีเลยนี่
เฮ้ยอันนู้นอะคุ้มอันนู้นอะคุ้มอันเนี้ย
หมดแล้วนะที่ผมอยู่เต้หกป่ะ
อยู่ที่ผม
ทั้งหมด ทั้งหมดกี่กล่อง
ตอนนี้มีทั้งหมดเก้ากล่อง
อ่ะแล้วหายไปไหนอีกอะ
มีฮอนด้วยไง หอยโข่งอ่ะ เฮ้ยดูคาเรมบิดด้วยนะ
เอาเลย
มันมีคาเรมบิด drop นะ
ดอกแต่สองอันเลยเนี่ย
ดับแต่สองอันนี้เจ๊งกันรถ
เออคนเหี้ยเลย
ไอ้กล่องเนี้ยคุ้มกล่องนี้ห้าพันหกพันแล้วเนี่ย ไอ้นั่นมันสามพันห้านี่
ไหนเต้เดียวมาดูดิได้อะไรมาบ้าง
อืม ดักก่อน
เราได้อะไรกันบ้างดูดิ
นี่เรื่องเปิดนี่อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเอ้ยมีอะไรบ้าง
เนี่ย เก้ากล่อง
เออเปิดดิ
ได้เก้าเหรอ
เห็นได้โคมด้วยเนี่ย
รอบนี้เอาเจไดมาเปิดนะ
เออเจได
โอเค
infinity ด้วย เปิด infinity ด้วย
เต้เต้ผมเปิดเจไดดิรอบนี้
อ่ะ อ่ะเอา
เออเอา
นั่นไม่มันไม่ขนเข้าตัวรถอ่ะผม
เปิดแล้วโชว์นะโชว์หน่อยอยากเห็นเหมือนกันวะ
รถเก็บเลย
ไหนอะ
เอาดิเร็วๆ
เพจโชว์ด้วยนะอยากรู้ได้บ้าง
เออ
เปิดเลย
ขอดูด้วย
เยสตาวอสีเขียว
เฮ้ย
เท่าไหร่วะต่อ
เออสีเขียวสวยนะเว้ย กับสีม่วง
ของพวกระวังไอ้ของพวกก็ไปกองไอปีนะ
อ่าเปิดดิเฮ้ยมาแบ่งเปิดบ้างดิมึงจะเปิดคนเดียวเลย
เอ้ย infinity ดิ
อ๋อ
เต้
อ่ะอ่ะเอาไปสองกล่อง
ยังยัง
เดี๋ยวผมให้ดูว่าได้อะไรบ้างโอ้
โอ้โห เอ ดับเบิลยู
พีเปล่า ถ้าพีแพงนะ
เย็ดแค่ อาร์ เก้าสาม ไฮเปอร์มอนเตอร์
ขอ
กูได้ใช้แล้วล่ะ
นี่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 ผมเหลือเหลือสามกล่องนะเหลือสามกล่องใหญ่
นี่ของ เฮ้ยพี่เต้เปิด
เออ
ผมก็
ตัวเลยอยากเห็นว่ะ
Infinity ดิเปิด Infinity
ไอ้เฮียได้เคไนท์
กล่องเดียวแหละ
เฮ้ยมาเปิดบ้างดิ
รู้เราเอารู้เอากล่องนี้ไปเปิด
อันไหนควยกล่องลาวชัด ไอ้เหี้ย
พร้อมยัง
เปิดหมดอะ
อ้า
ไอ เอ็ม ไอ อีกแล้วพ่อมึงตายเหรอ
ผมว่าเจ๊ง
เออรอบนี้รอบนี้น่าจะเจ๊งว่ะ เต้ผมเอาเคไนท์สีแดงดีกว่า
เฮ้ยเคไนท์สีแดงรถใส่เคไนท์สีขาวจะเอาเคไนท์สีแดงทำไมอ่ะ
เอาเอาสีแดงผมมี
ผมจะเอาสีแดงผมมีเฮฟวี่เหมือนกันแยกเฮฟวี่กันอยู่ดิ
เอาแย่เลยไอ้สัตว์
เออไม่ลงตัวอีก
อ่ะอ่ะรู้ว่ามันนี่ก่อนเอานี่ก่อน ก็ตายอยู่นี่แหละเฮียไม่ได้ไปไหนหรอกไอ้สัตว์ อืมเราที่คงจะเจ๊งก่อนเลยยำ
นั่นดิ เลี้ยวเลยล่ะกูเลี้ยวแล้วไม่จ่ายละ
ไหน อยากเห็นนะได้อะไรบ้าง
เจ๊เถอะอยากได้อยากเห็นเหมือนกันวะ
อะไร Infinity ได้อะไรอ่ะ ฮารุต
ไม่รู้ไอ้เต้เปิดไม่ใช่ผม
กล่องเขียวอะได้อะไรอ่ะ กล่องเขียวมันมีราคานะ
เคจะตายไอ้สัตว์
เจ๊เถอะเห็นนี่
เอออยู่ที่เต้หมดแล้วครับ
นั่นแหละที่แย่นี่คือตรงนั้นแหละมันคือตรงนั้นแหละ
เฮ้ยขอเขียนหน้าแดงดิซื้อต่อยี่สิบบาท
อะไร
เฮ้ยไหนขอดูมึงดิยังไม่เห็น้เลย
โอ ผมหาทั้งชีวิตเลยนะพี่
กูยังแย่งไอ้เต้อยู่เลยมึงเชื่อไหมโอ้
ใช่เหรออยากได้มากมันเข้ากับเซ็ตเซ็ต
แสดงกูมาดิไอ้เหี้ย
เซ็ตบี้อ่ะโคตรเข้าอ่ะ
เฮ้ยได้ไตก้าด้วยดิ
เซ็ตเดียวกันพี่โคตรเท่เลยบอย
เฮ้ยเคไนท์นีออนมันก็แพงไม่ใช่เหรอ
แพงดิ
เดี๋ยวเต้ผมดูอีกทีดิได้
นีออนอ่ะ
ห้าสิบบาทนะ
ละมั้ง
เคไนท์อินฟินิตี้อ่ะ
เอา รถรถใส่เสื้อขาวไปเถอะเชื่อผมดิเดี๋ยวผมใส่เสื้อแดงเอง
โอ้โหขี้เกียจไปหาเฮฟวี่อีกฮะ
ได้
เออไอเต้อ่ะเอา
ได้ ได้พี่เต้อยากได้เต้พี่โน้ตอยากได้อยากได้อยากได้
เถียงกันแล้วเถียง
เฮ้ย
อยากได้
โหเต้มึงเปิดได้ไซก้าด้วยเหรอเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยผมเปิดได้เฮฟวี่แดงนะเว้ย
โอ้
อยากได้อยากได้
กูท้อแท้
เออติด
พี่เถียงกันพี่เอาให้ผมผมเป็นกลาง
อัน
เออ
อันหนึ่งเราอะไรดีวะ
เงินคนละสิบบาท
ผมเป็นกลางนะผมเป็นกลาง
ง่ายเลยขายแล้วแบ่ง
เต้ไปย่อยวะ
พี่เถียงพี่เถียงกันผมเป็น